สวัสดีครับพี่น้องพบพ้อกับรายการเที่ยวไปดูไปอีกมื้อนี้พาไปชมตลาดนัดอยู่ที่ตำบลสันผักหวานอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งตลาดนัดหม่องนี้นะครับถ้าหากเข้าไปทางจังหวัดลำปางนะครับจะอยู่ฝั่งขวามือของถนนวงแหวนรอบนอกนะครับ อีกทางหนึ่งก็ไปทางสี่แยกหางดงเชียงใหม่นะครับ ซึ่งก็เป็นทางสี่เลนซึ่งไปมาหาง่ายสะดวกสบาย เป็นตลาดใหญ่มากครับพี่น้องอ้าวลองชมเบิ่งบรรยากาศนะครับผม ครับตอนนี้ผมก็ย่างเบิ่งนะครับไปมุมขายเสื้อผ้านะครับพี่น้องก็มีเสื้อผ้ามากมายหลายอย่างบริการให้สำหรับผู้ที่ไปเลือกเลือกซื้อขายนะครับเลือกเลือกซื้อหากันนะครับ บรรยากาศอยู่ตลาดหม้องนี้คนหลายนะครับก็รู้สึกว่าตอนเย็นๆนะครับผมไปประมาณห้าโมงกว่าๆนี่แหละครับพี่น้อง ก็สิย่างเลาะเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับเที่ยวดูไปเรื่อยๆนะครับเผื่อมีของที่ตนเองต้องการเราก็ถ่ายคลิปไปด้วยนะครับดูบรรยากาศต่างๆของตลาดแห่งนี้ครับผม
ปลาตัวละเท่าไหร่ครับนี่ อ๋อโลละแปดสิบห้าครับ อ๋อโลละแปดสิบ ชั่งให้สักตัวสิพี่
ครับ
ตัวนี้ก็ได้ครับ
เอาไปทำอะไรกิน
<laughs> ก็จะไปต้มยำกิน
ครับได้ครับเจ็ดสิบ
ครับ ที่ตลาดตรงนี้มันมีวันอะไรบ้างครับผม
มีวัน วันพุธวันศุกร์ครับ
ครับผมครับขอบคุณครับ มีวันพุธวันศุกร์นะครับอืมเห็ดกระด้างก็มีครับพี่น้องเห็ดกระด้างอันเห็ดอันนี้โลละจักบาทครับผม อ๋อสองร้อยห้าสิบอ๋อเห็ดกระด้างครับพี่น้องบ้านเราเรียกว่าเห็ดกระด้างภาษาเหนือเขาเรียกเห็ดอะไรไม่รู้ <laughs> เห็ดกระด้างคือกันบ่ <laughs> ครับอันนี้เป็นตลาดนัดนะครับที่สันผักหวาน มีหลายแห่งครับสันผักหวานตลาดนัดเป็นตำบลใหญ่ พาท่านเที่ยวดูโอ้โหตลาดใหญ่มากเลยนะครับ อืม อืม อืมเอาหมูตัวไม่ใช่ควายเนาะหมู หมู หมู ดูครับมะขามหวานก็มีครับพี่น้อง มะขามหวานกิโลละร้อยครับ แอปเปิลลูกละยี่สิบครับลูกใหญ่ อืม ใหญ่มากเลยครับตลาดตลาดนัด อืมเห็ดก็มี อืมถุงละยี่สิบบาท ถุงละยี่สิบบาทไม่แพงนะครับผม
เลยพรากคนที่เคยรัก ต้องมาจากไกล สู่ชายแดนน้องแสนอะไร ไม่เคยจากกัน
ที่ตลาดนัดครับ
เอ ยชอบ บ้านน้องจะรอไม่เปลี่ยนแปรผัน
สุขสันต์วันตรุษจีน เสื้อผ้าเด็กเสื้อผ้าผู้ใหญ่มีครับ ตลาดใหญ่มากจริงๆครับ คนก็เยอะนะครับ
ครับตอนนี้ผมก็เดินมาเรื่อยๆนะครับก็มีเต็นท์ขายเสื้อผ้าอาภรณ์นะครับ เต็นท์ขายของเบ็ดเตล็ดทั่วไปนะครับ เครื่องครัวเรือนนะครับ ของใช้สอยต่างๆ เสื้อผ้าอาภรณ์ตลอดจนถึงพวกผลไม้อาหารการอยู่การกิน เครื่องอุปโภคบริโภคมีครบนะครับ อยู่ตลาดหม้องนี้ใหญ่อีหลีครับพี่น้อง
เครื่องครัวครับเครื่องครัว ดีซื้อขายนะครับ เครื่องครัวเนี่ย ซื้อขายตลาดนัดนี้
ครับพี่น้องครับบรรยากาศสนุกสนานมากเสียงเพลงนะครับในตลาดแห่ง
แต่ก่อนผมขายแบบนี้แหละครับ เครื่องครัว ของใช้เบ็ดเตล็ด ครับขายเสื้อผ้าอาภรณ์ครับ
ย่างตลาดไปพร้อมฟังเสียงเพลงสนุกสนานไปพร้อมคืออยากย้อนนำแต่บ่กล้าอยากอายคน <laughs> ตัวละห้าสิบบาทก็มี
ครับเสื้อผ้ามือสองนะครับ ตัวละยี่สิบบาท ชุดยีนก็มีนะครับ ชุดยีน ยีนก็ยี่สิบเหมือนกันหรือน้อง ทุกอย่างยี่สิบหมดใช่ไหมครับนี่ ก็เป็นเสื้อผ้ามือสองนะครับยี่สิบบาท นี่ของผู้หญิงนะครับ ก็ระวางประมาณร้อยห้าสิบถึงสองร้อยนะครับถึงสองร้อยห้าสิบแล้วแล้วแต่ด้านหน้าด้านหลังนะครับแล้วแต่คนเก่าคนใหม่ว่างั้น แต่ถ้าได้ขายดีก็คุ้มนะครับเพราะว่าคนเยอะ
มุมนี้ยังมีเสื้อผ้าอาภรณ์ขายกันอยู่นะครับย่างไปเรื่อยๆก็สิ อ่าพ้อของอยู่ของกินขายกันมากมายหลายอย่างนะครับพี่น้อง ครับสำหรับรายการเที่ยวไปดูไปมื้อนี้เสนอตลาดที่สันผักหวานนะครับอยู่ถนนวงแหวนรอบนอกจังหวัดเชียงใหม่ มีสินค้ามากมายหลายอย่างบริการคุณลุงแม่ป้าเอาอาไอซ้ายนะครับ ก็ย่างไปเรื่อยๆครับพี่น้อง เบิ่งสินค้าต่างๆนะครับเราสิได้มาซื้อยามเราต้องการนะครับผม แห่งนี้นะครับประมาณเกือบจะหกโมงแล้วครับห้าโมงกว่าคนก็ยังหลายกันอยู่ครับพี่น้อง
ครับ
พี่น้องครับสำหรับมุมด้านหน้านี่ก็คงจะเป็นของอยู่ของกินนะครับบ่ว่าสิเป็นสำเร็จรูปหรือว่าของสดๆเอาไปทำเองนะครับเอาย่างไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ
คนเยอะมากครับตลาด คนเยอะมากๆเลยครับ มีแปะซะด้วยครับ คนซื้อเยอะนะครับคนเยอะมากเลยครับ มีผักครับ ดูดิครับคนเยอะมากเลยครับตลาดนี้
ถ่ายกันไปเรื่อยๆแหล้วครับถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันครับผู้เว้าอยู่นี่เทิงลาวเทิงไทยผสมปนเปื้อกันไปแหล้วครับพี่น้องคนลาวก็ฟังได้คนไทยก็ฟังได้นะครับที่เห็นอยู่ด้านหน้านั่นเป็นขายเนื้อควายนะครับแถวเหนือส่วนมากก็กินเนื้อควายกันนะครับบ่ใครมีงัวนะครับผม
คนเยอะจริงๆ เนื้อครับ เนื้อ คนเยอะนะครับตลาด เนื้อวัวนะครับ แดงดีมาก
พี่น้องครับตอนนี้ผมก็ย่างออกมารอบนอกแล้วครับเห็นตั้งแต่ตะเว็นสิตกดินแดงจึ้งครึ่งอยู่นะครับนี่ถ่ายรอบๆของตลาดครับผม
นี่ตลาดนัดอยู่ที่ เขตสันผักหวานนะครับ ใหญ่มากเลยนะครับ คนก็เยอะ อันนี้ผมอยู่ถนนสายรอบนอกนะครับ นะครับถนนสายรอบนอก ถนนสี่เลนนะครับ
ครับถนนที่พี่น้องเห็นอยู่นี่นะครับถ้าหากว่ารถแล่นทางซ้ายมือไปนั่นเลี้ยวซ้ายก็จะไปอำเภอหางดงเลี้ยวขวานั่นก็จะไปเชียงใหม่เลยนะครับ พี่น้องครับตอนนี้คนก็ยังจับจ่ายใช้สอยกันอยู่นะครับอยู่จนมืดตึ๊บพุ่นล่ะเบิ่งทรงเขาเจ้าก็ได้เนาะบ่เห็นหุ่งพุ่นล่ะข้อยสิเซาขายขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่รับชมเด้อติดตามให้แหน่ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
คน